ไม่มีอะไร
เออดีแล้ว มันไม่มีอะไรหรอก
มันไม่มีอะไรทั้งนี้ทุกอย่างเลยครับ
ครับ
มันไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
สภาวะเหมือนผู้น้อยเลยท่าน
อ่า อืม
เหมือนกัน
เออมันไม่มีอะไรมันไม่เคยมีอะไรสักอย่างหรอกเราหลงออกไปทั้งนั้นอ่ะเราปรุงแต่งออกไป
ไม่มีอะไรเลยครับ ครับ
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 อืม <laughs> อาจารย์ก็สาธุด้วยนะเออเป็นยังไงฟังไปแล้วเป็นยังไงไปคลิปนี้ทำไม
ครับ ผมฟังได้แค่ประมาณ5 นาทีผมเข้าใจแล้ว
เออเหรอ
ครับผมฟัง
เออ
ผมดูแล้วนั้นปุ๊บแล้วก็ แล้วก็เลื่อนมาดูอีกประมาณอาจารย์ของผมดูอันที่ว่าผมตื่นแล้วครับ
อืม
แล้ว อีกผมดูประมาณคลิปหนึ่งนะครับแล้วผมเลื่อนมาดูคลิปนี้ครับ
ครับ
ผมฟังได้5 นาที ผมร้องไห้ออกมาเลยครับ
อืม อ่ามันโพงข้างในเลยใช่ไหม
ครับมันพุ่งขึ้นมาแล้วครับมัน
อ่า
ไม่มีอะไรเลยครับ
ครับนั่นแหละดีแล้วอาจารย์บอกแล้วว่าเออ ไม่เกินหรอกไม่เกิน3 เดือนหรอก
มันไม่มี
<laughs> เออ นั่นแหละ
มันไม่มีอะไร
เออ เออมันไม่มีอะไร
แล้วครับ
ครับดีแล้ว เออ ถึงหน้ามันหมดแล้วแหละไม่มีอะไรเหลือแล้ว ก็แค่ตรงนั้นแหละทีเนี้ยครับ อืม
แล้วแล้วเราจะ
พ่อของเธอเออฮะ
ครับเราจะใช้ชีวิตยังไงครับ
เราก็ใช้แบบเดี๋ยวมันก็ปรับตัวของมันเอง
อ๋อนะครับ
เออเพราะตอนเราตื่นรู้ใหม่ๆเนี่ยมันจะงงว่าโอ้กูจะใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ยมันไม่มีเราอ่ะเดี๋ยวมันจะปรับตัวอาจารย์เป็นตอนแรกก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
เออเดี๋ยวมันจะปรับตัวของมันเอง
ครับครับ
อืม อืม เออ
ขอบคุณอาจารย์ครับผม
อ่า
ครับผม
ครับ ก็ดีแล้วก็ เดี๋ยวอยู่กับตัวเองไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับตัวเองนะ
ใช่ไหมครับ ครับครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ เธอไม่อาจารย์ก็ไม่อยากคุยอะไรมากมายก็ให้เธอ อยู่แบบสบายของเธอแล้วมันไม่มีอะไรแล้วแหละเธอเข้าใจแล้ว มันพ้นไปแล้ว
ครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมันปรับฐานของตัวเองอยู่ไปช่วงแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างเพราะว่าตัวมันหายไงมันไม่เห็นมันหามันไม่มีอะไร มันงงกับสภาวะ มันค่อนข้างที่จะปรับตัวยากหน่อยปรับธาตุขันธ์ยากหน่อยเดี๋ยวมันจะเข้าใจของมันเองมันจะวางมันจะปรับของมันเอง
ครับครับ
แล้วเราจะรู้ว่าเราจะเดินยังไงต่อ
ครับ
อ่า ใช้ชีวิตปกติ
ครับครับ
<laughs> โอเค
ขอโทษครับอาจารย์ร้องให้อาจารย์ขอโทษครับ
ครับ ไม่เป็นไรทุกคนบางคนก็อย่างนี้แหละ บางคนอย่างมันไม่เคยเจอสภาพธรรมแบบนี้ไงมันไม่เคยเห็นแบบว่าโอ้โหไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมันรู้เฉพาะตนจริงๆมันบอกกันไม่ได้มันจะพอมันเราเห็นแล้วเราจะรู้สึกอัศจรรย์ตรงนั้นแหละว่าเอ้ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่แบบ ที่แบบอธิบายให้ใครฟังยากเรื่องตรงเนี้ย
มันพูดเป็นคำพูดไม่ได้ครับมันอยู่ที่ใจอยู่ที่ดูที่ตัวเองมันที่อาจารย์พูดแล้วครับ
อ่านั่นแหละ
ครับ
ครับ
ครับผม
อืม หมดสงสัยหมดความถามหมดอะไรทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้วครับมันไม่มีแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีครับ
เออ เออ เออเออ รู้ไหมว่าเราหลงอะไร
ผมหลง หลงทุกอย่างเลยครับ
<laughs>
หลงทุกอย่างที่ผ่านมาหลงทุกอย่างแล้วเพราะมันไม่มีอะไรก็หลงอยู่กับมันนี่แหละ
เออ เออ
หลงทุกอย่างแล้วผม
เราเออเราไม่เคยรู้ว่ามันไหลออกไปจากตรงนี้เราถูกมันหลอกมาตลอดนะ
ครับ ใช่ครับถูก
เออ
ใช่ครับ
อืมถูกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์หลอกมาหมดเลยแท้จริงไม่มีอะไรเลย
ใช่ มันไม่มีอะไรตั้งแต่ต้นแล้วครับตั้งแต่เริ่มแล้วครับ
เออ เออ
ครับ
<laughs>
ครับ
เออ โอ้โอเค อ่า
ก็อาจารย์ครับอาจารย์ครับผมอยากสนับสนุนอาจารย์นะครับ
ครับเดี๋ยวให้เธอพักผ่อนก่อนเดี๋ยวสนับสนุน
ครับได้ครับ
เดี๋ยวสนับสนุนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับตอนนี้คือ ผมตอนนี้มันครับมันไม่รู้มันเหมือนจะใช้ชีวิตแบบงงๆกับชีวิตมันไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน
ยังไง ตอนยัง
ใหม่ๆไงเดี๋ยวมันจะปรับอาจารย์ก็เป็นเหมือนกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะปรับฐานของมันเองเพราะว่าเธอไปเร็วมาเร็วไงมันตื่นตรงนี้ไงมันงงกับตัวเองไง
ครับมันไปเร็วมากเลยเมื่อวานนี้เพิ่งตื่นแล้วมันมัน
อืม เออ มันปรับตัวไม่ทันไง
ดูในอีกคลิปนึง
ค่อยๆทบทวนธรรมเอา
มันไปปุ๊บเลยมันจบไปเลยครับผมงงเลย
เออ ครับ
ค่อยๆทบทวน
ทีนี้มันปรับตัวไม่ทันไงพอข้างในมันหายมันปรับตัวไม่ทัน
ใช่เหมือน
มันไปเร็วเกินผมแบบ
เหมือนกัน
ตั้งตัวไม่รู้จะเริ่มยังไงอะไรยังไงครับ
อืม อืมอืม ก็นั่นแหละอยู่กันตรงนี้วันนี้ก็พักผ่อนสบายสบายไปเลย
ครับ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆตื่นขึ้นมาเดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็น่าจะค่อยๆปรับตัวเองได้
ครับ
อืมจะอะไรกับอาจารย์จะคุยอะไรกับอาจารย์อีกจะช่วยสนับสนุนหรืออะไรกับอาจารย์เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
อืม ก็
อ่า
ครับแต่ว่าตอนนี้มันผมตอนนี้ผมไม่รู้ผมแต่ มันซึ้งนี่มัน ไม่รู้ว่ามันพูดเป็นคำพูดไม่ได้มันอยู่ในใจมันอึดอยู่ในใจนะครับมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะค่อยๆนั่นหรอกเดี๋ยวพอถึงผ่านไปสัก พักนั่นเรานั่นเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้เป็นบางอย่างนะฮะ
ครับครับ
ครับ
ครับ
แล้วเพราะว่าเราเจอสภาวะใหม่ๆมันปรับตัวของมันมันค่อนข้างที่จะ
ครับ
สับสนอยู่ อืม อืม
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับโอเคเดี๋ยวถ้างั้นให้เธอพักผ่อนก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สาธุอนุโมทนาด้วยนะครับ
ธุสาธุ
ครับ ครับ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธ
ครับสวัสดีคุรับ
ครับ